มีเกลือมีถ่ายรูปผีอ่ะวันนี้ต้องได้ถ่ายรูปผีแล้วแหละรอบนี้
โอ้โห จัดไป จัดไป เอาขาตั้งไม่มีเลยเหรอ
ปะโทลืมขาตั้ง
ฟาด
พาร์ทหนักละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตั้งสดเอาก็ได้ บ้านนี้มันชั้นวางเยอะอยู่ไม่เป็นไรมั้งเดินเช็ค
วางพื้นนี่แหละกูว่า
พื้นจะเห็นเหรอ
เดี๋ยว
ป่ะใครถือ thermo ถือไปเลย
เดี๋ยวกูเจอมึง
หัวกล้องไปติดด้วย ติดติดเลยอะติดตรงทางเดินติดอะไรติดไม่ให้หมดอะเดินเช็คกันไปแล้วกัน เพราะมันมี
จัดไป
มันไม่มี มันมีชั้นเดียวนี่
ใช่ใช่
เออ วางหน้าทีวีก่อนเลย มุมสวย
ผมหากระดูกละเอากล้องมา
ปึ๊บ โอเค หาเลยหาเลย
สอง
ฮะ
ฮะ
เมื่อกี้เจอสิบสอง
ตกใจนึกว่าสอง
เออ ฟังเป็นสองตอนแรก วางกล้องไปทั่ว ๆ เลย อันหนึ่ง
สิบเอ็ดสิบเอ็ดเจอสิบเอ็ดตะกี้ว่ะ
เอ๊ะได้ยินเสียงเปิดประตู
เออ ได้ยินเหมือนกัน ใต้ดินปะวะ
ฮัลโหลดอนน่า
ไม่เหมือนมันอยู่หน้าบ้านเพราะว่าอยู่ห้องโถงวะ
เหรอ
ไม่รู้ว่ะเมื่อกี้เจอสิบเอ็ดอ่ะหึ
ได้ยินเสียงอะไรแจ๊บแจ๊บมันเสียงแจ๊บปาก
มีไหม
แน่เจอกระดูกลอยกลางอากาศเลยโคตรหลกแต่ผมถ่ายให้ตรงไหนอะ
เออถามมาเลยก็ได้ คุยไปเลยก็ได้ แวะอยู่จบ <laughs> ไม่ต้องหา
ต้องเปิดกระดานใช้ก่อนนะ
เออ อยู่ไหนอะ
หาทางหนีก่อนหาทางหนีก่อน
ยังแหม
เฮ้
คุยเลย
เฮ้ยมันมันเหมือนอยู่ทางเดินอะ
เหรอ
ตรงเนี้ยแปดองศาเนี่ย
คุยเลยก็ได้เนี่ยอะคุยเลยอะแชมป์คุย
ตรงไหนครับ เอาเลยไหม
เอา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ทางเดินข้างหน้าเนี่ย
เปิดคุย เปิดไม่เปิดไม่ติดวะอะเปิดแล้วเปิดแล้ว
อยู่ฮอข้างหน้าเนี่ย
อ้าวไม่มีใครคุยอะเดี๋ยว
ฮะ
เนี่ยอยู่ฮอข้างหน้าตรงเนี้ยเออตรงเนี้ยแหละตรงที่แชมป์ตรงเนี้ยแหละ
ทางเดินอีกแล้วเหรอ เช็ดเคเอาอีกแล้วเหรอ
อะคุยอะอะคุยหน้าประตู
งั้นผมตั้งกล้องอะ
คุยหน้าประตูก็ได้
ผมตั้งกล้องบนโซฟาอะ
อะอะคุยเลย หน้าประตูเลย คุยก่อน ถามเลย
อะไรวะ
คุยเลย
เออ where are you where are you you
ตอบแล้ว ตอบแล้ว
ว่าว่าว่า
O F
F
F อะไรวะ
F O
F O
ฟอนต์เหรอ F O Y อะคืออะไรวะ E R แปลว่าอะไรอะ front เหรอ เอ้ย อะไรวะ F O R F O R อะไรวะ
ไม่ใช่ ฟอนต์
F
เอองงอะไร วะ
F F O Y ใช่ไหม แล้วก็ R ใช่ไหมมันคืออะไรอะ
จบฮา
fourth fourth เหรอ
F O Y R
แปลว่าอะไรอะ
ผมไม่ทันเห็นแต่แรกอะโอเคมันปิดไฟละลองปิดไฟหน่อยนะ
สาม ตรงเนี้ยสามทางเดิน
ไม่เจอ
ก็ไม่รู้จะโรยยังไงแล้วเนี่ย
กล้องเอาใครมาวางตรงเนี้ยมันมันซ้อนกัน
เกลือต้องเก็บไว้นะมี objective นะโรยหมดนี่จบเลย
หมดแล้ว ไม่ทันละ
โรยหมดโรยหมดไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยละ
อ้าวเหลือกูคนเดียวเหรอเนี่ย ในบ้านเนี่ย
ไม่เห็นนะผมดูจากกล้องไม่เห็นเลยเลย
เฮ้ย มันเดินตามกูมาไอ้เหี้ย เมื่อกี้เหี้ยกูออกมาก่อน มันวิ่งตามกูมาเลยเมื่อกี้ ไอ้เหี้ย ไอ้ห่า
ห้องข้างหน้าเหรอ
เออ เมื่อกี้มันเดินตามจากในห้องอะ เมื่อกี้เดินออกจากห้องเลย
เออเกลือแล้วเกลือเกลือได้แล้วเกลือได้แล้ว
ไอ้ห่า
เกลือได้แล้วแล้วเกลืออยู่ตรงไหน
งั้นผม เอากางเขนไปโยนเลยกัน
ที่มันเดินตามกูออกมาจากห้องทางซ้ายเนี่ย ตรงหน้าห้องน้ำอะ กูเดินออกจากห้องน้ำมันเดินตามมาเลยเมื่อกี้ตึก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 ตามมาเลยอะ
โอ้ยแสดงว่าเนี่ยแถวห้องน้ำแล้วเปล่าแถวโซนห้องน้ำ
เกลือได้แล้วมันไม่เห็นเหยียบเลยนะ
แล้วไงเขียนแล้วนั่นไงโยนปุ๊บเขียนปั๊บเลยน่ะ
เฮ้อ
นั่นไงตรงเนี่ยโยนไปปุ๊บเขียนไม่เขียนเลยอะโยนปุ๊บเขียนปั๊บเลย
ตอนนี้มีเขียนเนาะ
อ่า
เขียนกับอะไรอ่ะไฟอยู่ข้างล่าง
ไปเปิดไหม
ไปไปเปิดมาเขียนหมดเลยเขียนทุกเล่มที่มีอะล่างวะครับล่างวะเฮ้ยล่างในห้องนั้นวะ
นี่ไงห้องรถนี่ไงเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เออในห้องในห้องรถ
แล้วเปิดไฟเยอะไปหรือเปล่า
เออเออ
นั่นแน่ ปิดปิด
มาจริงหนีไปไหนเนี่ย
เปิดเปิด
ลงล่าง
เปิดเยอะจัด ไม่รู้ว่าห้องไหนว่างก็เสียบห้องนั้นอะ <laughs> ดู orb ดู orb ก่อนดีวะแล้วจุดเทียนไหมครับมันจะเห็นไหมนะ
เราได้ย้ายกล้องไปมุมข้างในนั่นเนี่ย
นี่ไง orb เนี่ยกล้องเนี้ย orb เลย
นะ
เนี่ยหน้าประตูเนี่ย เมื่อกี้เห็นรอยเลย
อืมยูเรียว ผมเดาว่า freezing ว่ะ
โอ้ มันเดิน
มันเดินทั่วเลยเห็นป่ะดูดิ ฮัลโหล เฮ้ยเฮียเสียงประตูตกใจเลย I'm here I'm here Hello my friend I'm here Give us a sign เงียบ Show yourself นั่นแหละ
อยู่ตรงมุมเนี่ย
นี่เลยเหยียบเกลือไปทั่วบ้านเลย
มุมเนี่ยแหละ เออ มุมเนี่ย มุมเนี่ย มุมเนี่ยเลย
Show yourself Show yourself
ตอนหน้าแจ็คสัน
นั่นไงนั่นไงนั่น
ดอนน่าแจ็คสัน Where are you
เฮ้ยเฮีย
นี่ไงล่ะ
ลาก่อนเพื่อนอ้าวไม่ใช่เหรออ้าวมันนึกว่าล่าไม่ได้ล่ากูเหรอ
ไม่ไม่ไม่ล่ะไม่ล่ะไม่ล่ะ
EMF ดังแล้ว
ไม่เท่าไหร่อ่ะ
สองเฮ้ย ตัวใหม่ดีว่า ผีเสื้อขาวอะใช่ไหม
เออเสื้อขาว
เอ๊ะ มันมาจากห้อง
มาจากห้องอะไรอะออกตรงนี้เลย
หน้านี่เลย
ท่านี้เลย ปิดประตูใส่กูเลย
เออ
กูตกใจเลย
ตรงรูปนั่นเลย
โอ้โหยกกล้องให้ไม่ทัน ดูเด็ก
รูปผ่านแล้วเหลือแต่ไม้
ผมถ่ายได้ ผมถ่ายได้
เหลือแต่เหลือแต่ไม้กางเขน
ผ่าน ผ่านสิ กูถ่ายตรงหน้ามัน โอ้โห
แม่งจ่อขนาดนี้
โอ้โห
เหลือแต่ไม้กางเขนอะ
สามอะ
เอากางเขนมาโยนไหมอยู่ไหนละ
EMF สามนี่นะ
เราเอามาเปิดไหนกางเขนอะ
นั่นไงอยู่ตรงหนังสือนั่นไง
อยู่อยู่ตรงนั้นอะโยนไปอยู่ตรงนั้น
กูเข้ากูโดนแน่รอบเนี้ย
แต่เหมือนเซ็นเซอร์ตรงทางเดินไปห้องห้องโถงนี่ดัง
ดับแล้ว คือยืนรอละยืนรอพีเลยเมื่อกี้นึกว่าค่า
ล่าตรงนี้นี่คือตายอะตายคาที่แน่นอนอะ
เมื่อกี้นึกว่า
ยกเว้นจะวิ่ง
เมื่อกี้นึกว่านึกว่ามันล่านะเมื่อกี้มันไม่ล่าเว้ยตอนแรกตกใจกู
วิ่งสวนแล้วมันกลับตัวไม่ทัน โอ้โหเฉย
กูยืนรอเลยก็กูพีแล้วกูยอม
ๆยืนมอบแล้วตอนแรก
เออ ผีผีเสื้อขาวอ่ะ
เหมือนมันเดินออกมาจากห้องที่อยู่ด้านในอะ
ผีเสื้อขาวสระผมมาเหรอ ปิดหน้าเชียร์
แชมป์ไปไหนวะแชมป์
ผมเข้ามาข้างใน
เฮ้ยมันเดินมา
ตอนหน้าแจ็คสัน
มันเดินมามันเดินมา เซนเซอร์ เซนเซอร์ติด
เอ้ย ไม่เอาน่ะ
เฮ้ยกับพี่ไฟอีกแล้วตรงเนี้ยเหมือนเมื่อกี้เลยกับพี่สองทีปุ๊บโผล่หน้ากูเลย
ถ้ามาจริงผมหนีไปไหนอะ
ไม่รู้
ในสุด
ไหนก็ได้หลบหลบได้ก่อนอะเต้นหน่อยมาดอนน่า
ตรงจอดรถ ยังไม่มานะ
มันเดินจะไปหาแชมป์แล้วเซนเซอร์มันดัง
เออไง
เออ เห็นเห็นอยู่นะ
ดอนน่า dancing มี
แน่ Show yourself
เออ show me show me
ดอนน่าแจ็คสัน
เออ
Where are you
แจ็คสัน dancing moonwalk show แอมนี่แหละ moonwalk ยกมาเว้ยยกมาเว้ยเฮ้ยโยนทำไมโยงคุยดิ
ดอนน่า are you there ดอนน่าแจ็คสัน are you here
มันชายอย่างนี้มันน่าจะเป็น
เอาสามคนปะยืนในตู้กันดีกว่า
เข้ามาละ
มันเดินละ มันเดินผ่านเซ็นเซอร์ละ
เฮ้ยไปยืนในตู้กันไปยืนในตู้กัน
ผมอยู่ในตู้ละ
เปิดไว้เปิดไว้เปิดไว้ไปด้วยไปด้วย ยกมาดิ เข้าไปเลยสามคน
ดอนน่าแจ็คสัน Where are you
ไปเลยไปเลย เดี๋ยวปุ๊บให้
ไม่เอาเข้าด้วยกันไปด้วยกันดิไปด้วยกันไปด้วยกัน
ดอน ดอนน่าแจ็คสัน
ไปด้วยกันไปด้วยกันเฮ้ยอย่ามือ
ไปก่อนไปก่อนไป
อย่ามือโผล่อย่ามือโผล่เอามือเอามือกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูดูให้ว่ามือมันโผล่ไหมปิดประตูดิ
ไม่เอาไม่เอามึงอะเดินเข้ามาเลย โอ้โหสามคนไงเข้ามาดิ
เอา เดี๋ยวเร็วมึงรีบปิดประตูเดี๋ยวมันมา
มึงก็เข้ามาสิกูรออยู่เนี่ย เข้ามาเร็ว
เฮ้ยเดินผ่านเซ็นเซอร์ละเดินผ่านเซ็นเซอร์ไปละ
เออ ไม่เป็นไรก็รู้แล้วมึงเข้ามาดิเข้ามาแล้วเรียกด้วยกัน
ดอนน่าแจ็คสัน
ปิดประตูเลยปิดประตูเลย
เอ้ยเข้ามาดิเพื่อนรออยู่
Can you see me
เฮ้ยเฮียเจอไอ้เฮียหน้าประตูเลยสัตว์
อะไรวะยองไม่ได้
ไอ้เหี้ยตกใจเลยหน้าประตู
มันไม่ได้ล่า ไปเข้ามาอยู่พวกกูเร็ว
ไม่เอาละ
อะไรวะ
สันหน้าแจ็คสัน Where are you
แชมป์แชมป์อย่าเอามือยื่นหันข้างไว้หันข้างไว้ เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกูโชว์ให้มึงดูเลยเนี่ย
ผมยื่นเหรอ ผมยื่นเหรอ
ตกใจเลยกูไอ้เหี้ยอยู่โผล่มา
เออเออ เออเออหันข้างหันข้างเออหันข้างอย่างเงี้ยแหละ
เอเคหน้าประตูเลยนะ
เออกูตกใจชิบหายเลยตะเกีย
มึงไม่เข้ามา เข้ามาดิเนี่ย เพื่อนรออยู่เนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยสัตว์
ผมว่า สุด objective สุดท้ายนี่แบบเราต้องแบบมาคนเดียวอะ
ผ่านยังไง
สองละสองละเฮ้ยทำไมประตูเปิด
อย่าอย่าหันข้างเลยอย่าหัน
มันตอบกูอาโลน
เออหันข้างไว้หันข้างไว้อย่าอย่ามือออกเนี่ย
โอ้รูปตก
หันข้างไว้
โอ้ยอยาแห่แล้ว ได้ยินไหม
อยู่หน้าห้อง มันอยู่หน้าห้อง อย่าหันอย่าหัน
มันเห็นผมวะ
อย่าหัน เดี๋ยวมันล่า เอาไง
พี่ยง sanity มันเหลือเท่าไหร่เนี่ย
เอ่อสามสิบในใจเหลือยี่สิบตอนนี้เหลือศูนย์ละไอไออะไรนะกราฟเหลือศูนย์ละ
โอเค
ห้าห้าไปเร็วแชมป์ห้าแล้ว ไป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 เร็วไปเร็วห้าแล้วห้าแล้ว
ฮะ โอ้ห้าแล้วห้าแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ออกออกมาดิออกมาดิ
เฮ้ยมีประตูใส่
เอาไอไม้กางเขนได้ละ
ได้แล้วใช่ไหมโอ้แต่ว่าเมื่อกี้มันโดนนะดิถ้าไม่โดนให้เราตายกันไปแล้วเนี่ยเหี้ยโยมมึงอ่ะโอ้ไม่ยอมเข้าเห็นไหม
ใช่ ตกใจชิบหายเลยตะเกียไอ้เหี้ยกำลังจะเดินเข้าโผล่มาปึ๊บเรียบร้อย
ครบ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 
โอ้ปีใหม่ดุเว้ย
เออดุจริง
มันล่อหลอกเราแล้วเนี่ย
คือของผมไม่ขึ้นนะทำไมพี่เห็นมันขึ้นห้าวะ ผมถือก็ไม่ขึ้น
ห้าห้าขึ้นห้าเลย สีแดงเลย
ใช่แต่มันไปมันไปขึ้นตอนเดินออกจากจากตู้อะอยู่ในตู้ไม่ขึ้น
ชาดอะ
เออ งง
เอามาแล้วนะ
ใช่ใช่
ปิดเลยนะ
มันจะเข้าแล้วเหรอ
เอ้าครบหมดแล้วนี่
อะไร
โคตรอบโคตรอบจริงเหรอ ผมไม่เห็น
จริง นี่ไง
แน่กิน